มาจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
เป็นไรจ๊ะหน้าตาช่วงนี้ดูอมทุกข์จังเลย
นี่นั่งนั่งสบายได้ใช่ไหม
ได้ครับตามสบาย
ช่วงนี้เครียด
เรื่องทุกข์ในใจเยอะ
มันเป็นแบบนี้ ลองไงต่อวะ
อืม
แล้วถามว่าแบบไปเรียนที่จีนอ่ะเป็นไงบ้าง
จะตายแล้ว
จะตายแล้ว
เรียนหนักมาก
เขาเรียนกันเป็นยังไง
เขาเรียนตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายถ้าตีเวลาไทยก็ประมาณ7 โมงเช้า
สังคมเป็นไงดีปะ
ไม่ค่อยดีอ่ะแบบเขาเอาแต่ตัวเองอ่ะคนจีนอ่ะ
เอาแต่ตัวเองใช่ไหมที่จีนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
ลืมว่ะจะพูดเลยว่าใช่วัฒนธรรมนวัตกรรมหรือว่าอะไรเงี้ยที่จีนแบบมันดูแบบเจริญกว่าที่ไทยปะใช่หรอ
ถูก ส่วนใหญ่ที่จีนมันจะเป็นแบบรถไฟฟ้าเกือบหมด
ที่จีนมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนกับที่ไทยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะปัญหาที่มันเข้ามาทีเดียวแล้วมันเข้ามาหมดเลยอ่ะเข้า
ใช่ใช่
อืม
มาไม่หยุดเข้ามารัวรัวรัวเลยอะไรเงี้ยเหมือนเป็น feel แบบ กูอาจจะแคร์คนอื่นมากไปจนลืมแบบแคร์ตัวเองกูก็คิดได้แต่กูก็ไม่สามารถแบบลบความคิดของตัวเองได้ขนาดแต่กูนั้นเป็นประเภทที่แคร์ทุกคนรอบตัวกูแคร์ทุกคนรอบตัวของแฟนกูเก็บมาคิดไปหมดเลยมันอาจจะมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่กูทำตัวไม่น่ารักเลยอย่างน้อยกูก็ปรับตัวแต่บางทีก็คำพูดทั้งนู่นทั้งนี่ได้ยินผ่านๆมาก็เลยทำให้กูรู้สึกว่ากูดูไม่ปรับตัวขนาดนั้นเลยหรอเป็นคนแย่ในสายตาเขาไปแล้ว
แต่ก็ต้องเข้าใจแหละเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำกับเขาตอนนั้นมันฝังใจกับเขามากแค่ไหนถูกไหมล่ะที่เราคิดว่าเออเราขอโทษไปแล้วให้อภัยกันไปแล้วแต่ว่าคนที่มันได้รับผลกระทบจากตรงนั้นมันอาจจะฝังใจ
ตอนนี้แบบมีเรื่องคิดในใจบ้างปะ
ถามว่ามีไหม มีเป็นเรื่องที่สลัดออกไปไม่ได้ก็คือเรื่องครอบครัว
ไปไม่ได้ เรื่องครอบครัวแล้วช่วงนี้มีอะไรที่ทำให้มึงแบบมีความสุขบ้างไหม
เพื่อน เพราะว่าช่วงนี้แบบได้อยู่กับเพื่อนมากกว่า
จะเข้าคำถามแบบจริงจังแล้วนะจ๊ะ
ครับ <laughs>
เหตุผลในการ
มีชีวิตอยู่ตอน
คืออะไร
เพื่อครอบครัวเพราะว่าแบบมันไม่มีอะไรให้โฟกัสยกเว้นครอบครัวแล้วตอนนี้
พ่อกูเขาเลี้ยงกูมากูเห็นเขาเหนื่อยอยากที่จะเรียนจบทำงานให้ได้เยอะๆจะแบบได้ดูแลเขา
ครอบครัว
ครอบครัวพ่อแม่น้อง
ใช่ ตอนนี้คือเขาก็อยากให้เราเรียนจบเนาะ ถ้าสมมติว่าถ้าไม่มีครอบครัวก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปเพื่ออะไร
ซึ่งแบบสิ่งสำคัญที่สุดมาอันดับหนึ่งก็คือเป็นครอบครัวสิ่งที่แย่ที่สุด
ที่เคยทำ
หรือว่าที่มึงโดนกระทำคือเรื่องอะไร
โดยกระทำอ่ะไม่มีสิ่งที่ทำหรอกพูดจาไม่ดีใส่คนแบบในครอบครัวแบบด่าว่าจนเขาเสียใจร้องไห้
เขาไม่เคยโกรธกันหรอกเขาโกรธแค่แป๊บๆเนาะเดี๋ยวก็หายสิ่งที่แย่ที่สุดขอเก็บไว้ในใจดีกว่าที่เคยถูกกระทำโดนเกลียดจริงๆตอนแรกกูเป็นคนสบายๆไม่ได้เครียดอะไรเลยนะจนกูมาเจอเรื่องตอนทั้งระดับชั้นม.4
อืม
เกลียดกูหมดเลยมีไม่กี่คนเองที่เข้าใจกูอยู่กับกูทุกคนเวลาเจอกูจะใช้สายตาเหมือนกูเป็นตัวปัญหาสังคม เข้าใจปะเพราะกูเคยเจอแบบนี้ไงแล้วเหมือนมันวนกลับมาอีกรอบนึงอะ
อืม
สิ่งที่ยากที่สุดหรอ ก็คือพูดไม่ดีกับแม่ feel แบบเป็นลูกคนโตก็จริงแต่ว่าเอาแต่ใจกว่าน้องมาก เหมือนแบบ feel โดน spoil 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 แล้วพอโตขึ้น เหมือนมันมีปัญหาในครอบครัวอย่างเงี้ยเราก็รับไม่ได้ ปัจจุบันกับอดีตมันไม่เหมือนกันแล้วอะแต่ว่าเราอะไม่โตขึ้นเอง ก็เลยวีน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 ใส่พ่อกับแม่ไปพูดไม่ดี แต่ขอโทษเขาไปแล้วล่ะ
เออแต่กูว่ากูรู้สึกว่าเขาเข้าใจมึงแล้วก็แบบเขาไม่เคยโกรธหรอกเขาไม่เคยโกรธลูกตัวเองหรอก
อืม ล่าสุดก็เขาก็บอกว่ากินข้าวอาบน้ำแล้วก็รีบนอนนะลูกครอบครัวเรายังเหมือนเดิมยังรักกันเหมือนเดิมแล้วพอได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกว่าแต่เราเองนั่นแหละที่ไม่โตเอง
แล้วก็อะไรที่ทำให้
เลือกที่จะมี
มีชีวิตอยู่ต่อ
เพื่อแม่ใช่
แม่แล้วก็น้องด้วย
แล้วก็พี่
อ๋อมีพี่
ใช่
พี่นี่ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
อ๋อผู้ชายแต่ว่ามีน้องสาวคนเดียว
ใช่
แล้วพ่อช่วย
ก็ยังดีอย่างน้อยเรายังมี inspiration คือเรามีแรงบันดาลใจคือพ่อไงอย่างน้อยแบบหันไปเมื่อไหร่ก็เจอ
ทำไมเมื่อก่อนอ่ะจะเป็นแมว เออแมวตายไปแล้วแต่ตอนนี้เหรอเหตุผลก็คงเป็นเพราะตัวเองแล้วก็ครอบครัว
ตัวเองเอออันนี้กูถามได้ปะเออกูอยากรู้ว่าแบบมึงเคยมีความคิดแบบที่จะฆ่าตัวตายบ้างปะ
มันไม่ได้เคยแบบคิดจริงจังอะแต่ก็คิดคำถามเล่นๆว่าแบบว่าเออเราจะอยู่ต่อทำไมวะถ้าสมมติว่าเรานอนไปเราไม่ตื่นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้มีความคิดจะแบบพรุ่งนี้กูตายดีกว่า
แต่กูอะเคยมีความคิดเล่นๆตรงเนี้ยว่าเฮียถ้ากูตายกูจะตายไงเดียววะถ้าเกิดกูกระโดดตึกอะศพกูต้องไม่สวยแน่เลย
ก็แบบว่าไม่อยากให้ใครเห็นตอนกูไม่สวยอะ
เออ
กินยาให้มันนอนหลับไปเลยดีไหมถ้ากินยามีคนมาเจอเราทีหลังตัวเราจะบวมไหม ถ้าเราจะบวมไหม
ขนาดจากนั้นแล้วตั้งแต่เกิดมา
มีอะไรที่แบบอยากจะขอโทษ
ตัวเองอะไรบ้างอยากขอโทษตัวเองมากๆที่ทำร้ายตัวเองที่ทำอะไรโง่ๆแดกยานอนหลับเกินขนาดอยากขอโทษตัวเองที่ทำอะไรโง่ๆแบบนั้นได้ยังไง
อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ถือซะว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตสิ่งที่เราเคยทำไม่ดีก็เก็บมันไว้ตรงนั้นทำวันนี้แล้วมันตลอดไปให้ดีที่สุดก็แล้วกัน take care take care รักกันรักกัน
ขอโทษที่ไม่โตอะเอาแต่ใจเกินไปคิดน้อยไม่คิดหน้าไม่คิดหลังพอพฤติกรรมเราไม่ดีมันก็พานไปโดนคนอื่น
ก็จริง สู้
ตัวเองก็เหมือนกัน
แหม
บอกตัวเองด้วย
ขอโทษที่ใช้ชีวิตเมื่อก่อนใช้ชีวิตแบบสุรุ่ยสุร่ายแบบทะเลทลายไปเรื่อย
อยากขอโทษตัวเองตรงนี้ใช่ไหมเป็นไงพอเรียนจากจีนเสร็จแล้วกลับมาไทยรู้สึกแบบรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นปะ
ใช่ มึงกลับมาแบบได้กลับมาในที่ของเราเองอะ
แล้วเพื่อนที่จีนดีปะใน part เพื่อนนะ
จีนดีดีดีมากเลย
อืม
เขาชอบมีเพื่อนต่างชาติเหมือนเราอะ feel เรามีเพื่อนต่างชาติ
นี่เคยได้ยินมาแบบนี่เห็นใน TikTok มาอะไรเงี้ยคนจีนเขาแบบไม่เอาใครนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย่
ใช
ใน part เพื่อนก็อาจจะเป็นเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออสรุปมันว่ามันดีไหมกับการที่แบบมีเพื่อนมันเป็นคนจีนอะไรเงี้ย
ดีนะเราว่าแบบถ้ารู้จักกันอะก็คือดีแต่ว่าถ้าไม่รู้จักก็คือแบบต่างคนต่างอยู่เลยเอาแต่ตัวเองอะ
เอาแต่ตัวเอง
ใช่คนจีน